เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านเลย บอดี้เดิมๆสวยๆนะครับ ราคาถูกด้วย ซื้อไปปั้นขายก็ได้กำไรนะครับ ซื้อไปใช้ก็คุ้มค่าได้ลดราคาย่อมเยา ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับและไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆอย่างนี้นะครับ มีให้เลือกกันประจำทุกวัน คันนี้เป็น Dimension ปี สองพันสาม ครับ ศูนย์สาม แท้เลย เครื่องเกียร์จบๆครับ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นเพลงเพราะ สีสันมีริ้วรอยบ้างตามรูปเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตามกันชนนะครับ บอดี้เดิมๆ สภาพเดิมๆครับ ราคา หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไปปั้นขายก็ได้กำไรครับ ซื้อไปใช้ก็คุ้มค่า ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ คันนี้เจ้าของขายตามสภาพนี้เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่พระประแดงครับ สนใจไงก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ วันนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับ เกียร์ธรรมดาครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เบาะมีขาดมียับตามรูปเนี่ยนะครับ แตกรายงานนะครับ ก็ไปหุ้มใหม่กันได้ครับ หลักพันครับ ครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องความสวยความงามเรื่องเบาะก็ขี่ใช้งานกันคุ้มๆครับ เครื่องเกียร์สภาพจบๆครับ ใช้งานได้เลย เดิมๆนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ